สวัสดีครับ เรามาต่อกันในส่วนของฝั่ง Client นะครับให้เรามาที่โฟลเดอร์ Screen นะครับ เสร็จแล้วก็ผมจะสร้างตัวไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า user profile js แล้วก็ผมจะทำการ copy ตัว logic จาก profile.js นะครับ เอามาเพจไว้ที่ user profile js ตัว profile.js ก็ขอปิดไปนะครับ แล้วก็ทำการแก้ profile เป็น user profile export default user profile ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ผมจะ import use param มาจาก react เรา react router dom นะครับ โอเค พิมพ์ไปพูดไป โอเค ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า user profile แล้วก็ set profile นะครับ ให้เท่ากับ use state ให้ initial เป็น null นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า user id ให้เท่ากับ use param ตรงนี้นะครับ ตรง fetch ให้แก้เป็น user นะครับ แล้วก็ slash บวกกับ user id โอเค set image เปลี่ยนเป็น set profile อันนี้ไม่เอา แล้วก็ทีนี้ในการแสดงผลนะครับจะต้องผมจะให้ทำการเช็คว่ามี user profile หรือยังนะครับ ถ้าถ้ามีแล้วก็จะให้แสดงชุดนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็จะสร้างตัว text ขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้โค้ด error นะครับ โอเค ดังนั้นเราจะต้องสร้างเป็น empty div ขึ้นมานะครับ เพื่อรองรับ เสร็จแล้วก็ให้เช็ค user profile นะครับ ว่ามีหรือยัง ถ้ามี user profile ก็ให้แสดงตรงนี้ คัดเสร็จแล้วก็เอามาเพจแต่ถ้าไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีก็ให้แสดง head โอเค ถ้าไม่มี ถ้ายังโหลดไม่เสร็จนะครับ ก็ให้แสดงหน้าเพจเป็น loading ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ขอลบทิ้งไป ขอเป็น ผมจะแสดง user profile ออกมา dot user dot name อีกอันนึงที่จะแสดงออกมาก็คือ email โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ ทำการเซฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ แอป ดอท เจ เอส นะครับ เพื่อที่จะสร้างตัว path ของโปรไฟล์ขึ้นมา โอเค ก็จะทำการ import user profile นะครับ มาจาก component slash screen user profile แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็สร้าง route ขึ้นมาใหม่ path ก็คือ slash profile แล้วก็ slash colon user ไอ ดี นะครับ ปิดแท็ก แล้วก็ในนี้ก็ใส่ component user profile เข้าไป ทีนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตรงด้านบนนะครับ ก็จะมี route ที่เป็น path ของโปรไฟล์อยู่กับตัว path ที่เป็นโปรไฟล์แล้วก็มี user ไอ ดี อยู่ เราการที่เราจะเข้าถึงตัว path โปรไฟล์แล้วก็มี user ไอ ดี อยู่ได้ เราจะต้องใส่ตรง exact เข้าไปนะครับ เพื่อให้ตัว React รู้ว่ามันมี path ต่อจากโปรไฟล์นะครับ โอเค อันนี้ผมยังไม่ได้ปิดแท็กใช่ไหม ปิดแท็ก โอเคทำการเซฟ แล้วก็ให้เรามาที่หน้า Home นะครับ ที่หน้า Home ผมจะสร้างลิงก์ขึ้นมานะครับ โอเค ก็ทำการ import link มาจาก React Router ดี โอ เอ็ม เสร็จแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะทำการสร้างแท็กลิงก์ขึ้นมา แล้วก็คัดตรงนี้นะครับ ก็เอามาเพจ ทีนี้ user profile is not defined อ๋อ พิมพ์ผิด user profile user profile user P R O F โอเค ทำการเซฟ ลองกลับมาดู โอเค ในตอนที่เรากดลิงก์นะครับ จะสังเกตว่าเอ่อ user นะครับ คนที่ล็อกอินเข้ามาก็คือซูเปอร์แมนใช่ไหม แต่ว่าถ้า user เป็นซูเปอร์แมน ถ้าคนโพสต์เป็นซูเปอร์แมนนะครับ ก็จะให้มันวิ่งมาที่หน้าโปรไฟล์นี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะให้ไปที่หน้าโปรไฟล์ของแบทแมนนะครับ โอเค ดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมีการ verify ตัวกลับมาที่หน้า Home นะครับ เราจะต้องมีการ verify ตัวลิงก์นะครับ ว่าถูกต้องตามเงื่อนไขหรือเปล่า โอเค ก็จะใส่ to เข้าไปนะครับ profile บวก post by ไอ ดี เราก็จะทำการเช็คว่า post ไอ ดี นี้นะครับ มันไม่ตรงกับ state ไอ ดี หรือเปล่า state id ก็คือคนที่ล็อกอินนั่นเองนะครับ ถ้าใช่ ถ้าไม่ตรงนะครับ ก็ให้แสดงเป็น profile บวกกับ item post by ไอ ดี โอเค ทีนี้ถ้าไม่ใช่ ก็ให้ตัดตรงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วขอจัดระเบียบสังคมนิดนึง โอเค ทำการเซฟนะครับ จากนั้นเรามาดูที่หน้าแอปของเราทำการ refresh แล้ว ดูซิ โอเค ไม่มี error อะไรนะครับ ตอนนี้โปรไฟล์ของผมเป็นซูเปอร์แมนอยู่นะครับซูเปอร์แมนก็จะดูโปรไฟล์ของแบทแมนกดคลิกเข้าไป จะเห็นได้ว่าสักครู่นี้จะมีหน้าจอขึ้นมาว่ากำลัง loading อยู่นะครับ ก็ตามโค้ดที่เราเซตไว้ตรงตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเช็คว่า user profile มีหรือยังจากตัว use effect นะครับ ก็จะเช็คว่ามี user profile หรือยัง ถ้ามีแล้วก็จะโชว์ขึ้นมา แต่ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็จะโชว์เป็น loading โอเค ทีนี้ซูเปอร์แมนนะครับ ก็สามารถที่จะดูโปรไฟล์ของแบทแมนได้แล้วนะครับ ก็จะโชว์ชื่อแล้วก็โชว์อีเมลขึ้นมานะครับ ซึ่งก็แสดงว่าตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับทำงาน logic ได้ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับวิดีโอถัดไปนะครับ ก็จะมาทำการจัดการเกี่ยวกับตัวโพสต์กับตัว follower following กันนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาในวิดีโอตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ